มีไงเพี้ยน
ฮะ
บักพร้าวเตี้ยอยากได้แนว
โอ้บักบักพร้าวเตี้ยนี่อยากได้อยู่
คนเตี้ยเอาบ่แนว
คนเตี้ยก็จักสิว่าจังไดแล้ว จำเป็นแล้วแนวตัวมันคนเตี้ยลูก
พี่น้องเอ้ยบักพร้าวเตี้ยอยากได้แนวเอาพ่อหน่วยแก่บ่มีบ่
หาเบิ่งอยู่นี่กำลัง
อืม
สิ
สิหา
อาสมาดกแท้พี่น้อง
บ่สิ สิเอาไปเอาแนวแหม่ป้าเบิ่งดูพี่น้องเออ
งืดบ่พี่น้อง
อันอันนี้นี่จักปีพ่อสั่งสิ
สามปีปีสี่นี่
โอ
โอ้บ่ได้โดนที่มีเพี้ยนแสดงว่าดินดีเนาะ
้ โอ
เอาปลูกห้ลายแม่นบ่นี่พ่อ
ปลูกประมาณเศร้ากว่าต้นนี่แหละ
อ้าพ่อใหญ่ไหม
เอาละ
โอ้
ลาตัวซิมก่อนซิมน้ำเพิ่นก่อนน้ำบริสุทธิ์ อืม
มันบ่ทันแก่แห้งมันก็บ่ทันหวานแต่ว่าหอมอยู่
มันหวานบ่ล่ะลูก
โอ้ยแซ่บบักแปดแสนเลยมีเพี้ยน
อืม
ชิมมึงแม่ แซ่บบ่
เอาอีกจังไง
อ้าว คักเนี่ย ป้ากินบักพร้าวสดจากต้นพี่น้อง จะแม่นมีความสุข โอ้ยมาหน้าพ่อใหญ่ไหม โอ้อันพ่อมันอันดินดีคักเนาะ
ตั้งแต่กินน้ำบักพร้าวมา มีต้นนี่ละอลังการงานสร้าง
แม่นบ่ใหญ่เพี้ยน
เมียน
โอ้
มาเด้อบ้านโนนล้านตำบลเปาะบึงบูรศรีสะเกษของนายสมัยยั่งยืน
เพิ่น
ยืนโยก
โอ้ยืนยงค่ะ
ค่ะ
สถานีวิทยุ
คันสั้นบ่แม่
พอสถานีวิทยุ
นั่นพูดเด้
อืม
เราโปรโมทให้เจ้าของ
อันนี้ของลูกสาวหละถือหน้าเอาอีกหน่วยหนึงแน่
ไป